ก็สวัสดีนะครับทุกคนกันด้วยนะวันนี้ผมก็ขอพาทุกคนมาพูดถึงเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมนั้นอยากจะเพิ่มแบรนด์เอาไว้ในคอนเทนต์เลยนะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่ผมว่าใครหลายคนต่างรอคอยนั้นให้มันเปิดให้เล่นทั่วโลกก็ทีนะครับผมก็อาจจะมั่นใจว่ามันค่อนข้างจะมีภาษาไทยนะถ้ามีผมบอกตรงนะว่ามันจะเป็นอะไรที่ว้าวมากๆแต่ผมขอให้มีสาธุนะครับก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่ใครหลายคนตั้งตารอคอยรวมถึงผมด้วยนะผมนี่คือเกม Arknights: ENDFIELD นะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนเห็นนะผมจะคุยถึงเรื่องนี้ให้ละเอียดนิดนึงนะครับอาจจะไม่ลง detail มากมายขนาดนั้นแต่ขอพูดในฐานะที่ผมนั้นดูแค่ภาพดูแค่คนอื่นเล่นเนี่ยอาจจะรู้ว่ามันเป็นเกมที่สนุกแน่นอนครับผมถามว่ามันเป็นเกมแนว Open World ไหมผมว่าอาจจะเป็นแนว Open World ก็ได้นะครับผม แต่แค่ไม่รู้ว่ามันจะจำกัดพื้นที่ให้เรานั้นเดินมากมายแค่ไหนไงแล้วก็ทำอะไรได้มากน้อยแค่นี้หรือเปล่าแต่สิ่งนี้ไม่สำคัญทุกคน สิ่งที่สำคัญเลยคือคนทำเกมเนี้ย ไอเดียดีมากแล้วก็ ต้องดีพอตัวครับผมไม่ดีเนี่ยบอกตรงว่าแบบการที่เขานั้นจะทำเกมระดับนี้ขึ้นมาได้เนี่ย มันยากนะทุกคนแบบการผสมผสานแล้วก็การทำเนื้อเรื่องไปในตัวแล้วก็การฟาร์มเพชรในแต่ละวันเนี่ยมันก็ต้องมีการ balance นิดนึงนะครับเพราะว่าเกม Arknights: ENDFIELD เนี่ยเขาน่าจะ แบบเตรียมระบบมาสักพักแล้วครับผมแต่ถ้าคนที่เคยเล่นภาคแรกมาเนี่ยหรือว่าอันเก่านะครับมันจะเป็นแนวแบบวางแผนนะทุกคน ผมไม่ได้เคยเล่นนะครับผม Arknights: ENDFIELD เอ้ย Arknights ของภาคแรกผมไม่เคยเล่นผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับชื่อคุณกรณ์แกเล่น Arknights มาตั้งแต่อันแรกเลยครับถ้าเกิดว่าแกเล่นภาคเนี้ยผมว่าแกเล่นผมก็จะถามแกด้วยว่าแบบมันมีระบบจัมไฟอันนี้สำคัญทุกคนคือระบบ จัมไฟ หรือว่าไอ สายวิศวะ ของภาคแรกถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เขาจำเองกันทุกคน จำเองแต่รอบนี้ผมว่ามันน่าจะมีบุ๊กบลูพินหรืออะไรบางอย่างที่มันแบบทำให้เราไม่ต้องแบบไปจำเองละถ้ามันสามารถก๊อปของเพื่อนหรือว่าเราแบบ add เพื่อนไปอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนมันจำไฟเสร็จอะเราขอบูปินจากมันถ้าได้ผมบอกเลยว่าน่าจะโหดเลยแหละแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะด้วย คนที่เรียนวิศวะมาบอกเลยว่าโอ้ได้เวลากลับไปโชว์เซียนอีกครั้งหนึ่งประมาณนะครับ แต่นั่นไม่ใช่หัวข้อสำคัญหัวข้อสำคัญเลยคือ ผม ตอนแรกครับผมสารภาพเลยผมไม่ได้สนใจเลยทุกคนแต่พอผมเห็นคำว่า ENDFIELD หุ้ยสนใจเว้ย ทำใหม่อะไรใหม่หมดเลยครับแต่ตัวละครยังคอนเซปต์แบบเดิมนะครับ สิ่งที่ผมมองว่าแบบมันสวยแบบมันแปลกตาเลยคือ การปรับกราฟิกธรรมชาติมากแล้วก็การใส่ใจรายละเอียดตัวละคร การแบบมันดีทุกคนมันดีไปหมดเลย ชุดตัวละครสมจริงมากแล้วก็ตอนเวลาแบบเราเปียกฝนนะครับหรือว่าเสื้อแบบ ฝนลงมาใช่ไหมผม ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นตามชีวิตจริงทุกคน ฝนตอนเวลามันร่วงลงมาโดนเสื้อเราอ่ะมันจะชื้นๆใช่ไหมครับ ในเกมเหมือนกันเลยไอ้พวกเสื้อฮูดอ่ะ มันจะไหลลงทันทีแบบโอ้ละเอียดมากครับผมแล้วก็ ภาพกราฟิก สุดยอด ผมไม่รู้จะพูดคำไหนคำว่า โอเคมากครับผมแบบดีจริงๆผมไม่มีคำจะบรรยายนอกจากคำว่า เก่งมากครับผม คือ dev เกมเนี้ยถ้าเป็นแต่ก่อนนะผมเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เขาเคย live patch ตอนภาคแรกอะแจกโค้ดด้วยนี่แบบเฮ้ยโค้ดนี้ไม่ดีเลยแบบเนี้ยเกมนี้ก็มีแจกโค้ดเหมือนกันนะครับผมแต่เขาจะแจกตอนเปิดเกมเลยนะผมไม่รู้ว่าต้องไปลงทะเบียนตอนนี้และอะไรเลยหรือเปล่านะแต่เกมยังไม่เปิดนะครับแต่ผมรอเล่นอยู่จริงๆ และคนที่เล่น CE เนี่ยน่าจะเล่นกันพอสมควรแล้ว จริงๆถ้าผมได้นะผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะแต่ด้วย ถ้าผมเล่นไปแล้วเนี่ยมันจะหมดความสนุกไง เพราะอีกอย่างหนึ่งครับเกมนี้เป็นเกมที่ผมแบบ พูดตรงนะว่าตอนแรกเนี่ย มันยากครับผมที่จะหาเกมมาเพิ่มคอนเทนต์ช่องผมอะแต่เท่าที่ผมดูตอนนี้มันคือโอกาสครับผม Arknights: ENDFIELD จะเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีหลายเกมนะเป็นเกมที่อาจจะเปิดตามแรงอวยนะหวังว่ามันจะเป็นเกมที่ไม่ได้แข่งกับใครนะ เพราะว่าเกมสมัยนะครับผมการที่มันจะทำเกมแบบ แนวแข่งขันกันนะครับผมแนวแบบ pay to win เนี่ย มันค่อนข้างทำยากครับผม ถ้าไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองพอเนี่ย โอกาสที่จะทำแนวแข่งขันได้มันน้อยครับผมแต่ผมว่าเกมเนี้ย น่าจะเป็นเกมแนวชิวๆไม่ต้องแข่งกับใครนะจะไม่ค่อยเน้นการแข่งขัน หมายถึงเกมแนวแบบนี้นะครับแนวกาชา เพราะหลังๆมาคือถ้ามันเป็นแนวการแข่งขันน่ะมันต้องมั่นใจว่าตัวเองจะบริหารดีและจะไม่ผิดพลาดเลยนะก็คือแบบยากมาก ทุกคนดูเลยทุกวันนี้คือเกมที่มีการแข่งขันน่ะ เกมอะไรก็มีเยอะมากถ้าเป็นแนว Turn Based อ่ะมันก็มีครับพวก Summoner War อะไรเงี้ยเปิดมา10ปียังแค่มีการแข่งขันอยู่ยังเล่นกันอยู่เลยทุกวันนี้ ซึ่งถ้าเทียบกับ Seven Knights ที่แบบ ถ้ามันทำไม่ดีมันก็ลงเหวได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ช่างมันแล้วกันสวัสดี Arknights: ENDFIELD ทุกคนน่าจะเห็นภาพเรียบร้อยนะแต่ผมค่อยไปลงรายละเอียดมากกว่านี้แล้วกันนะ ก็พูดคร่าวๆว่าเกมนี้เป็นอีกเกมที่ผมอยากได้มาทำคอนเทนต์อาจจะไม่เป็นการแบบเฮ้ยโชว์โหดอะไรแบบนี้นะไม่มีครับผม นอกจากว่าผมจะมีแรงพอนะครับผมที่จะสนับสนุนจากทุกคนนะ ถ้าทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมก็จะขอบคุณมากๆเลยนะก็ มันอาจจะมีกำลังใจขึ้นมาเล็กน้อยสำหรับการทำ Arknights: ENDFIELD อันนี้คือพูดแบบเปิดใจคุยกันเลยนะสตรีมเมอร์หน้าใหม่นะครับผู้ติดตามพันกว่าอย่างผมก็คงต้องพยายามต่อไปแหละถ้าเป็นไปได้ก็ขอทุกคนนะครับผม คนละ1ไลค์ก็พอแล้วครับ โอเคมีอะไรบ้างที่ผมอยากจะบอกกับทุกคน ก็ ตอนนี้ หลายเกมครับผมต้องเลือก เลือกเอาครับผมว่าจะเล่นเกมอะไรนะแต่สำหรับผมเลยคือเล่นหมดทุกเกม แต่แค่ตอนนี้โอ้โหแต่ยอดใช้จ่ายมันสูงอะทุกคนที่ผมคิดดูเนี่ย คือเกมเนี้ยถ้าบอกว่ามันไม่ได้แข่งกับใครใช่ปะ ก็ไม่จำเป็นต้องเติมรายเดือนก็ได้ก็สามารถเล่นได้เสพเนื้อเรื่องได้ก็ดูโอเคแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไปถามเพื่อนผมที่เล่น Arknights ENDFIELD จริงๆดีกว่า หรือว่าเล่น Arknights มาตั้งแต่แบบภาคแรกอะ น่าจะมีประสบการณ์มากกว่าผมนะ ดูกันนะผมว่า ตอนเปิดจริงแล้ว มันจะสุกแค่ไหนนะ แต่ผมก็ขอทุกคนมาดูแค่นี้แล้วกัน ฟังผมบ่นไปแล้วก็ฟังผมดูภาพข้างหลังผมไปนะครับ Arknights ENDFIELD เป็นยังไง ภาพสวยไหม ตัวละครหล่อเท่สวย เยอะมากครับผม ผมไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดนอกจากเขาว่า มึงทำเกมมาดีมากแค่นั้นแหละ ตอนแรกอะทุกคน คาดหวังนะว่า มันจะออกมาแบบเอ้ยดีนะ อะไรแบบเนี้ย แต่สุดท้ายผม เวลาที่เกมเนี่ยใช้เวลารวมกันมาเนี่ยโอ้โหนานทุกคนนานมาก ใช้เวลาเปิดตัวใช้เวลาทำแบบแก้ไขเยอะมาก แต่ถามว่าคุ้มค่าการรอคอยไหม ผมว่าคุ้มค่ามาก อย่างน้อยคุณทำมาไม่ทำให้ผมผิดหวัง โอเคแล้วครับผม ทุกอย่างโดยรวมโอเคหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เปิดให้เล่น ถ้าเปิดให้เล่น เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ ก็ สตรีมเมอร์หน้าใหม่ ฝากตัวด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ